สวัสดีครับ มาต่อกันที่คลิปที่ 8 ในซีรีส์ของการสร้างเกม Rolling Ball โดยในคลิปนี้ก็จะว่าถึงเรื่องของการใส่เสียงเข้ามาในเกม โดยเสียงในเกมก็จะมี 2 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1 เสียง BGM หรือว่า Background Music ตัวนี้ก็คือจะเป็นดนตรีประกอบที่จะเล่นคลอไปในฉากในด่านต่างๆนะครับ กับเสียงอีกแบบหนึ่งก็คือเสียง Sound Effects ก็คือจะเป็นเสียงเอฟเฟกที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ อย่างเช่นมีเสียงของการยิงปืน เสียงระเบิด เสียงของสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆนะครับ โดยในเกมของเราเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ทั้งเสียง BGM แล้วก็เสียง Sound Effects ดู โดยตัวนี้ก็จะเตรียมไฟล์เสียงเอาไว้แล้ว 3 ไฟล์นะครับ โดยไฟล์เสียงที่เอามาใช้กับ Unity ก็ได้ทั้งไฟล์ที่เป็น MP3 นะครับ ที่เป็น Ogg Vorbis หรือว่าเป็นไฟล์ Wave เข้ามาได้เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมีไฟล์ที่เป็น .wave นะครับ อยู่ 3 ไฟล์ ตัวนี้ Casual Theme ตัวนี้ก็คือจะเอาไว้เป็นเสียง BGM แล้วก็จะมีตัวนี้ Shimmer ก็คือจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ตอนที่เก็บกล่องแต่ละกล่องได้ แล้วก็จะมี Victory ตัวนี้ก็คือจะเป็นเสียงที่เอาไว้เล่นตอนที่เราเก็บกล่องทั้งหมดเสร็จนะครับ แล้วก็ขึ้น you win คราวนี้ก็จะ import เข้ามาในโปรเจกต์ โดยผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งเอาไว้เก็บไฟล์เสียง ตั้งชื่อว่า sound จากนั้นก็ใช้การลากวางเข้ามาได้เลยนะครับ ลากวางทั้ง 3 ไฟล์เข้ามาโอเคแต่ละไฟล์แล้วก็ลองคลิกแล้วก็กด play ดูได้โอเค คราวนี้ในเรื่องของการเล่นเสียงใน Unity นะครับ จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 อย่างก็คือAudio Source แหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็จะมี Audio Listener ซึ่งเป็นตัวรับฟังเสียง แล้วก็จะมี Audio Clip ซึ่งเป็นคลิปเสียงต่างๆ ที่เราจะเล่น ในที่นี้ที่ตัว Main Camera มันจะมี Component Audio Listener มาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในฉากหนึ่งๆเราจะต้องมี Audio Listener ในแค่ตัวเดียว เสร็จแล้วใน Game Object อื่นๆ เราสามารถที่จะใส่ Component Audio Source เพื่อให้มันทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้นะครับ โอเค ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใส่เสียง BGM เข้าไปที่ตัวกล้อง ก็คือกล้องให้ทำหน้าที่เป็นทั้งแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็เป็นตัว Audio Listener รับฟังเสียงด้วย เพราะว่ากล้องก็คือจะเป็นสิ่งที่อยู่ในฉากตลอดนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียง BGM ได้ ผมคลิกที่ Main Camera แล้วก็เลือก Add Component แล้วก็ Search ด้วยคำว่า Audio เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Audio Source จากนั้นในช่อง Audio Clip ก็เลือกคลิปเสียงที่ต้องการในที่นี้ก็คือจะเลือกเป็น Casual Theme เสร็จแล้วก็ลองมาดู option ต่างๆ ก็จะมี Play on Awake ก็คือ ติ๊กเลือกว่าจะให้มันเล่นเสียงนี้ทันทีตอนที่โหลดฉากขึ้นมาเลยหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะติ๊กไว้ แล้วก็ Loop ก็คือให้มันเล่นวนไปเรื่อยๆ หรือเปล่า ก็ตัวนี้ก็จะติ๊กไว้ ส่วน Volume อันนี้ก็ปรับ ระดับเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันเหลือสัก 0.5 เพื่อให้เสียงBGM เนี่ยมันเบากว่าเสียงเอฟเฟกต์ ส่วน Spatial Blend ตัวนี้ก็คือกำหนดว่าเป็นเสียงแบบ 2D หรือว่า 3D ครับ ถ้าเป็นเสียง 3D ก็จะมีเรื่องของ ทิศทางแล้วก็ระยะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เสียงที่เราได้ยินก็จะขึ้นอยู่กับระยะแล้วก็ทิศทางของ แหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ตัว Audio Listener ตัวรับฟังเสียงนะครับ แต่ในที่นี้ เราจะใช้เป็นเสียง 2D โอเค เสร็จแล้วลองกด play ดู ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า มันก็จะเล่นเสียง BGM ขึ้นมาละนะครับ ผมจะลองลดเสียงให้มันเบาลงอีกนิดนึง โอเคนะครับ เสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ มันจะมาที่ตัว Player นะครับ แล้วก็จะ add ตัว Audio Source เข้าไปนะครับ ที่ตัว Player นะครับ add Component Audio Source เข้าไป คราวนี้ตรง Play on Awake โอเค ตัวนี้เอาติ๊กออกไปก่อน แล้วก็ loop แล้วก็ไม่ติ๊กนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะเอาไว้เล่นเสียง Sound Effect คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าไป edit graph กัน เสียงที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีเสียงตอนที่เราเก็บกล่องได้นะครับ ก็คือตรงนี้แหละ on trigger enter หลังจากที่ทำให้กล่องหายไปแล้วก็เพิ่มจำนวนในตัวแปรเขานะครับ เราก็จะสั่งให้มันเล่นเสียงต่อ ก็จะ add unit โอเค ตอนนี้ก็จะ add unit ที่ชื่อ audio source play one shot audio source play one shot นะครับ เป็นการสั่งให้เล่นคลิปเสียงเพียงหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วในช่องคลิป ตัวนี้เราก็เลือก audio clip ที่ต้องการจะเล่น ในที่นี้ก็คือเสียง shimmer โอเค ลากตรงนี้มานะครับ ก็น่าจะได้ละ ลอง play ดู โอเคนะครับ ก็ได้เสียง Sound Effect ตรงนี้แล้ว คราวนี้เดี๋ยวอีกเสียงหนึ่งที่จะเพิ่มเข้าไปก็คือเสียง Victory เมื่อเราชนะเกม ก็คือจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เราเก็บกล่องทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปที่ตรง count text นะครับ ตรง count text ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดค่าตัวแปรเขาเท่ากับ total pick up เมื่อไหร่ แปลว่าเราชนะเกมละ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะ add ตัว play one shot เข้ามา audio source play one shot ต่อมาจากตัวนี้ แล้วก็เลือกคลิปเสียงนะครับ เป็นตัว victory โอเคนะครับ ตัวนี้มันขึ้นสีเหลืองเนาะ เพราะว่าตัว count text ของเรามันยังไม่มี audio source นะครับ มันยังไม่มี audio source งั้นผมก็จะ add component เข้ามา audio source ปุ๊บ เอา play on awake ออก โอเค กลับไปดูที่ edit graph อีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้ไม่มีสีเหลืองละ ตรงคลิปก็เลือกคลิป victory นี่นะครับ ลอง play ดู เราจะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเสียงเกิดขึ้นนะครับ มีปัญหาเรื่องเสียงเกิดขึ้น โอเค เกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าไอ้ตัว play one shot ของเราเนี่ยมันอยู่ใน event update นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเล่นวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเล่นวนลูปไปเรื่อยๆ แต่ในที่นี้เราต้องการให้มันเล่นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ สามารถที่จะ แก้ได้หลายแบบเนาะ นะครับ อย่างเช่นว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะแก้โดยการสร้างตัวแปร boolean ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เช็ค status ของเกม ว่าตอนนี้เราชนะเกมหรือยังนะครับ ถ้าชนะแล้วก็ไม่ต้อง เล่นไอตัวไฟล์เสียงนี้ซ้ำ สมมติผมสร้างตัวแปรชื่อ win ขึ้นมาตัวหนึ่ง กำหนด type เป็น boolean ครับ โดยค่าเริ่มต้นเป็น false เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเช็คค่าของตัวแปร win ซะก่อนว่ามีค่าเป็น true ไหมนะครับ โดยตัวนี้ผมก็จะ ใช้การเปรียบเทียบนะครับ at unit ที่เป็น equal แล้วก็ลากค่าของตัวแปร win นะครับ ค่าของตัวแปร win มาเช็ค โดยตัวนี้นะครับก็คือเป็น boolean ถ้าเราติ๊กก็เป็น true ถ้าไม่ติ๊กก็เป็น false ตัวนี้เราจะเช็คว่าค่าของตัวแปร win เนี่ยมีค่าเป็น false หรือเปล่า ถ้าเป็น false ก็ค่อยเล่นไฟล์เสียงนะครับ แต่ถ้าเป็น true ก็คือเราจะไม่เล่นไฟล์เสียงตัวนี้ซ้ำ ตัวนี้ก็จะ add branch เข้ามา ก็คือ ถ้า ตรงนี้เท่ากันนะครับ ถ้าเป็น true เราถึงจะเล่นไฟล์เสียงตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเซตค่าตัวแปร win ให้เป็น false จริงๆตรงนี้เราสามารถใช้อันนี้ได้เลยนะครับ เพื่อลด ขั้นตอนตรงนี้ เราเอาค่าตัวแปร win เนี่ยมาเป็นค่าความจริงได้เลย เพราะว่าตัวแปร win เนี่ยมันเป็น boolean อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอามาใช้กับ branch ได้เลย ถ้าค่าของตัวแปร win เป็น false เราก็ถึงมาเล่นตัวไฟล์เสียง เสร็จแล้วเราก็จะเซตค่าตัวแปร win ให้ไปเป็น true กดเอาค้างนะครับ แล้วก็ลากออกมาปุ๊บเซตค่าตัวแปร win เซตค่าตัวแปร win ให้เป็น true นะครับ เรา add unit boolean literal ขึ้นมา เดี๋ยวทำอีกทีหนึ่งนะครับ bool ก็คลิกไปแล้วก็เลือก bool literal เสร็จแล้วตัวนี้ถ้าเราติ๊กก็คือให้เป็นค่าจริงนะครับให้ค่าจริง เซตค่าตัวแปร win ให้ เป็น true เพราะฉะนั้นรอบต่อไปที่มันวนลูปเข้ามา มันก็จะไม่มาเล่นไฟล์เสียงตัวนี้ซ้ำ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเทสดู เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะเล่น ไฟล์ Victory เนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็รอบหลังมันก็จะไม่วนมาทำที่ตรงนี้ละ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อน ตอนนี้เราก็ได้ เรียนรู้ในเรื่องของการเล่น ไฟล์เสียงนะครับ ทั้งที่เป็น BGM แล้วก็ Sound Effects ใน Unity ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ